ครับคันนี้เป็น Lexus นะฮะ LM 300h นะครับ คันนี้เป็นรุ่น 7 ที่นั่งนะฮะ แต่คันนี้ไปทำคอนโซลกั้นระหว่างโซนหน้ากับโซนหลังนะครับ นี่นะคอนโซลที่รถคันนี้ไปทำมานะฮะ ส่วนเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใส่ในรถคันนี้นะครับ นี่นะฮะในส่วนทางด้านท้ายนะครับ เรามีใส่ตู้ซับนะครับกับแอมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ ครับนี่นะฮะ ซับที่เราใส่ไว้ในหลุมด้านท้ายนะครับ ตัวซับเป็น subwooferkicker นะฮะ รุ่น S10C นะครับ ส่วนแอมที่เราใช้ขับซับนะครับ เป็น Audison SR 1.500 นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเราทำฝาปิดตู้ซับมาอีกหนึ่งชั้นนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนฝาปิดของรถใส่เข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พรมกลับเข้าไปที่เดิม ครับคันนี้มีการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังนะฮะ นี่นะครับ กล้องด้านหลังนะฮะ เป็น kenwood kcar100 นะฮะ ส่วนกล้องด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ เป็น kenwood นะครับ drva700w นะฮะ นี่นะครับส่วนแอมที่ขับกลางแหลมนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น audison sr 4.500 นะครับ ส่วนทางวิทยุทางด้านหน้านะฮะ คันนี้ใส่เพิ่มกล่อง tvdigital นะครับ ยี่ห้อ asuka ara 700 นะครับ อันนี้อยู่ในหน้าจอเดิมของรถนะครับ ส่วนถ้าเราจะดูนะฮะ อันนี้นะครับ ส่วนของกล่อง tvdigital ด้านหน้านะฮะ
แต่ที่ร้านกดขาวไปเริ่มมาเกิดที่แรกๆ
เรามาดูในโซนด้านหลังกันนะฮะ นี่นะครับคอนโซลที่คันนี้ทำมานะฮะ ในส่วนของลำโพงนะครับ เราใส่เป็นลำโพง Morel นะฮะ รุ่น Limited Edition นะครับฉลองครบรอบ30 ปีนะฮะ อันนี้เป็นเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับ ส่วนเสียงทุ้มเราใส่ไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับอยู่ที่แผงประตูนะครับ นี่นะครับในส่วนของ ด้านหลังนะฮะจอบนก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เราต่อใส่กล่อง tvdigital asuka นะครับ รุ่นmikado730 นะฮะ ส่วนที่คอนโซลด้านล่างนะครับ เราใส่เป็น Pioneer DMH ZF 9350BT นะครับ จะเห็นนะฮะ ว่าคันนี้ได้ใส่กล่อง Apple TV นะครับ ถ้าเราจะดูในส่วนของ tvdigital นะฮะเราก็เปลี่ยน
ส่วนนี้มุมทอด
อันนี้นะครับเป็นในส่วนของ tvdigital แล้ว
ค่ะ โรยแล้วก็จะมีเครื่องเคียงก็จะมีไข่ ชะอมชุบไข่ทอด
ส่วนคันนี้นะครับ ทำเป็นกระจก กั้นกลางนะฮะแล้วก็ทำฝ้าขึ้นมานะฮะ นี่นะครับจะเห็นว่ากระจกก็เป็นฝ้ากั้นระหว่างโซนหน้ากับโซนหลังนะครับ
ปลาทูไม่ใช่ธรรมดาเราเรียก
เรากดอีกหนึ่งทีนะครับก็จะเป็นกระจกใสๆนะฮะ
ปลาทูตัวเมียมันจะมันมันจะเนียนมันแน่นมันนุ่ม ก็
แล้วคันนี้มีใส่ processor นะครับ audison bit one นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ